ฝันเห็นอุจจาระ บางตำราเขาว่าจะมีโชคลาภ จะถูกหวยได้เงินก้อนโต แต่จากประสบการณ์เนี่ย การฝันเห็นอุจจาระเนี่ยแปลว่าท่านจะมีเรื่องบาดหมาง จะถูกนินทาว่าร้ายให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ควรระวังคำพูด และควรจะทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ฝันเห็นอุจจาระหรือฝันเห็นห้องส้วม แปลว่าจะมีคนแฉความลับหรือเอาเรื่องของท่านไปนินทาว่าร้ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าฝันเห็นห้องน้ำหรือฝันเห็นอุจจาระเนี่ยก็ควรจะทำบุญสวดมนต์นะคะ แล้วก็แผ่เมตตาไป